พระท่ากระดานกุเก่าลั่นทม มีมวลสารตะกั่วเก่าสะสมในถ้ำ เลิศล้ำอภินิหาร คนกล่าวขานเรื่องคงกระพัน ผันผ่าน 600 ปี มีวัดต้นลำไยสานต่อ ปี 2536 ก่อตำนาน สร้างประติมาล้อพิมพ์สืบสาน ให้ลูกหลานได้เช่าบูชาสืบไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดานนะครับนะครับ แห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับ แห่งกรุวัดต้นลำไย มาให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับ เลือกไม่ได้หรอกครับ ในคลิปนี้มีองค์เดียวนะครับ ผมก็พูดผิดไปนะครับพี่ๆ พระชุดนี้สร้างตั้งแต่ปี 2536 นะครับ รวมอายุพระก็ 31 ปีนะครับ ก็ถ้าจะเทียบอายุคนก็เท่ากับผมนี่แหละนะครับ <laughs> กำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยนะครับ พระชุดนี้ได้รับตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทม พระครูกาญจนกิติศาสตร์นะครับ เจ้าวาดวัดต้นลำไยในยุคนั้นสมัยนั้น ไปนำตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมที่พระฤาษีตาไฟได้สร้างขึ้นนะครับ เพราะถ้ำลั่นทมนั้นเชื่อได้ว่าเป็นที่พำนักของพระฤาษีตาไฟ พระฤาษีตาไฟนี้ตามความเชื่อของคนท้องที่ท้องถิ่น ก็มีความเชื่อว่าเป็นผู้สร้างพระท่ากระดาน พระท่ากระดานกูเก่านะครับ และได้มีตะกั่วเก่าตกค้างอยู่ในถ้ำลั่นทมนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก่อนที่จะมีการน้ำที่จะเขื่อนเนี่ยที่จะท่วมเมืองท่ากระดานเก่า ได้มีการเข้าไปสำรวจถ้ำและนำเนื้อตะกั่วออกมา หลวงพ่อท่านได้นำตะกั่วเก่าชุดนั้นมาสร้างเป็นพระท่ากระดานโดยไม่ได้หล่อหลอมนะครับไม่มีการปั๊มเลยนะครับ ปั๊มเลย เนื่องจากถึงแม้จะเป็นเนื้อตะกั่วที่ผ่านการระยะเวลามากว่า 600 ปี แต่ก็มีความนุ่มนิ่มนะครับ มีความนุ่มนิ่มในเมื่อมีการปั๊มขึ้นมาแล้วก็ได้รูปทรงของพระท่ากระดาน คือมีพระเป็นทำเป็นพระลักษณะเป็นพระกลีบบิดกลีบโค้งๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นพระปางมารวิชัยนะครับ เราจะเห็นคราบสนิมนะครับ สนิมเห็นไหมครับ สนิมแดง สนิมแดงคราบสนิมคราบไขขาวที่ติดมาจากเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เขาจะเรียกว่าเนื้อตะกั่วนมนะครับ เขาจะเรียกว่าเนื้อตะกั่วนม ก็ตะกั่วเนี่ยทิ้งไว้เป็นหลายร้อยปี เกิดคราบไขคราบสนิมแดง ทางวัดได้นำมาปั๊มเป็นพระนะครับทำให้คราบความเก่า คราบความเก่านี้ติดพระมาด้วยนะครับทำให้คราบความเก่าเนี่ยติดพระมาด้วยนะครับ พระชุดนี้มีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีพระเกจิคณาจารย์มากมายที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในยุคนั้นสมัยนั้น เริ่มต้นก็คือไฟพระฤกษ์ในการจุดเทียนชัยในพิธี ได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มีภาพถ่ายจากทางวัดชัดเจนว่ามีไฟพระฤกษ์จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทานไฟมาด้วย เกจิที่ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตในยุคนั้นสมัยนั้น อันได้แก่พระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อฮวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคร้อ หลวงพ่อแย้มวัดสามง่ามนะครับ เป็นต้น ดูครับ ฟังจากรายชื่อเกจิที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกพี่ๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่คือสุดยอดจริงๆนะครับ แม้แต่แผ่นทองที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งท่านก็เป็นคนกาญจนบุรีด้วยนะครับ ถือได้ว่าพระรุ่นนี้ทั้งประมุขนะครับ ประมุขของประเทศ ประมุขฝ่ายการปกครองเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็มีส่วนร่วม ประมุขฝ่ายสงฆ์พระสังฆราชก็มีส่วนร่วมนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับพี่ๆนะครับ นี่คือพิธีที่ผมไล่มานี่คือพิธีที่ปลุกเสก พระองค์นี้มีความสวยงามสมบูรณ์มากนะครับ เต็มร้อยเลย พี่ๆดูคราบไขครับ ดูโดยรวมของพระนะครับ ไขขาวนะครับ ขึ้นคลุมแน่นเต็มองค์พระ และสนิมแดงขึ้นพระพักตร์ดูครับ นี่แหละครับ ดูครับ นี่คือสนิมแดง 600 ปีนะครับ สนิมแดงสีแดงนี่คือขึ้นคลุมคราบไขอีกชั้นเลยนะครับ คือขึ้นทะลุออกมาเลยนะครับ ดูครับ นี่คือความสวยงาม ความคลาสสิกของพระรุ่นนี้นะครับ ดูครับ ดูความแดงแบบ โอ้โห น่าดุดันมากนะครับ พระเกศนะครับ นี่คือพระเกศ มีความสวยงามมาก บล็อกแรกนะครับ เขาจะบอกว่าบล็อกแรกหลังทุบก็นี่แหละครับ จะมีด้านหลังก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ด้านหลังจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมครับ เขาก็เลยเรียกว่าบล็อกแรกหลังทุบนะครับ หลังทุบนิยม มีลักษณะเหมือนทุบทุบทุบมานะครับ มีตะปุ่มตะป่ำเนาะเขาจะเรียกกันง่ายๆในยุคนั้นสมัยนั้นครับ พระรุ่นนี้มีเก๊นะครับ มีของเก๊แต่ดูง่ายๆดู2อย่างครับ ขาดเลย1เนื้อ2พิมพ์นะฮะดูเนื้อก็รู้ครับว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยตะกั่วเก่าเนี่ยสร้างไม่ได้นะครับ สร้างใหม่ยังไงก็ไม่เก่าเหมือนเดิมและคาบไขยังไงก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้แบบนี้หรอกครับนะครับ สบายใจได้เป็นพระที่เล่นง่ายมากแล้วก็น่าสะสม คลิปก่อนเนี่ยผมเคยกล่าวไว้แล้วนะครับพี่ๆว่าหากเราได้เช่าบูชาเนี่ยจะได้หนึ่งละคือเหมือนเราได้ถือได้ส่องได้จับได้ครอบครองวัตถุโบราณว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ เนื่องจากนี่คือเนื้อตะกั่วเก่า600 ปีนะครับ สาเหตุที่บอกว่า600 ปีเพราะว่าอะไร มีความเชื่อว่าข้อสันนิษฐานจากพุทธศิลป์ของพระท่ากระดานกรุเก่าเป็นพระที่นั่งบนฐานสำเภานะครับปางมารวิชัย น่าจะเป็นพระที่สร้างในยุคอู่ทองอยู่ในยุคอาณาจักรอู่ทองซึ่งก็สืบย้อนกลับไปกว่า600ถึง700 ปีด้วยซ้ำนะครับก่อนอยุธยานะครับ ก่อนอยุธยา หากเราบูชาเราจะได้ วัตถุโบราณแล้วเรายังได้พระ ที่ผ่านการปลุกเสก อย่างยิ่งใหญ่นะครับผมบ่นอย่างนั้นเลยทั้งประมุขฝ่ายอาณาจักรและฝ่ายพุทธจักรนะครับก็คือทั้งพระมหากษัตริย์และพระสังฆราชและพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงร่วมสร้างพระรุ่นนี้นะครับถือได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เอาละประวัติโดยคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ประวัติคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ หากพี่ๆอยากจะสนใจดูประวัติเพิ่มเติมนะครับว่าจำนวนการสร้างเท่าไหร่บล็อก1บล็อก2ยังไงอะไรยังไงเนี่ยไปย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่เนี่ยผมให้ดูคร่าวๆนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ บางคนบอกเห็นช่องผมลงแต่พระท่ากระดาน <laughs> นะครับก็เป็นพระที่น่าสะสมจริงๆนะครับพี่ๆผมอยากจะเรียนอย่างนั้นเลยว่า พระมันก็แล้วแต่คนจะเล่นเนาะนะครับบางคนเล่นพระไม้พระเก่ากุไปเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นพระที่ถึงแม้จะสร้างขึ้นปี36อายุพระ31ปี แต่เนื้อหามวลสารนั้นโอ้โหอายุร่วม600ถึง700ปี ซึ่งน่าเก็บสะสมนะครับ เป็นพระที่เข้มขลังจริงๆนะครับพระท่ากระดานเนี่ย เขาบอกว่านักเลงเมืองกาญจะต้องห้อยพระท่ากระดาน แต่ผมเชื่อได้ว่าด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ เราจะได้ความคงอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนบุคคล เราจะได้ความคงกระพัน ที่มาจากเนื้อตะกั่วเก่าที่พระฤาษีตาไฟท่านเสกไว้แล้ววงเล็บอันนี้คือความเชื่อของคนท้องถิ่นว่ามวลสารทุกอย่างพระฤาษีตาไฟเสกไว้แล้วนะครับ เราจะได้ความคงกระพัน นะครับที่เป็นพุทธคุณเนี่ยจากเนื้อตะกั่วเก่า และเราจะได้พุทธคุณครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมโภคทรัพย์โชคลาภร่ำรวยรุ่งเรืองจากเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลูกเสกเข้าไปใหม่ในปี 2536 นะครับ ครอบจักรวาลครับพุทธคุณรุ่นนี้ไม่ใช่แค่คงกระพันอย่างเดียวครับพุทธคุณจะต้องครอบจักรวาลนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่ๆผมเชื่ออย่างนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะฮะบางคนบอกว่าถ้าสนใจพระกูเนี่ยโอ้โหจะไปเล่นพระกูอย่างกรูอยุธยาอย่างเงี้ยแต่ละองค์เนี่ยครับแพงนะ <laughs> ใช่ไหมครับพระปูหนังองค์ละไม่รู้กี่แสนกี่ล้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสนใจพระที่เป็นเนื้อจากกรุจริงๆเนี่ย ราคาก็ไม่แพง ผมแนะนำวัดต้นลำไย และเป็นพระท่ากระดาน เป็นพระรูปทรงพระปฏิมานะครับ ปางมารวิชัยก็มีความหมายในตัว ชนะมารทุกอย่างนะครับ คือปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมารนี่เองนะครับ เกศคดหากเราจะมองว่าเกศคดก็อาจจะเป็นการแสดงสัจธรรมก็ได้นะครับ ความไม่เที่ยงแท้นะครับ นี่คือทุกอย่างเป็นมงคลมากของพระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับพี่ๆนะครับแหมผมอธิบาย <laughs> นะครับหากชอบหรือสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับพี่ๆนะครับ เป็นเบอร์โทรของผม ก็แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ดูครับสวยงามมากนี่คราบไขคราบกรุเนี่ยโอ้ยพี่ๆนะครับ ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยนึกว่าพระกรุนะครับ ไม่ดูด้านข้างเนี่ยครับเห็นไหมครับ ดูครับนี่คือความสวยงามนะครับ ถามว่าทำไมถึงปิดทองนะครับทำไมถึงปิดทอง ก็เพื่อที่จะผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่าเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับพระกูเก่า เนื่องจากพระกูเก่ามีบางองค์ที่ลงทองด้วยนะครับ ก็เพื่อให้สอดคล้องกันนะครับ เป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความคิดที่ถือว่าสร้างสรรค์ของผู้ริเริ่มในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับพระยุคเก่านะครับ ถือได้ว่าโอ้ท่านสุดยอดจริงๆนะครับ แถมแผ่นทองก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชด้วย ถือว่าเป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ฝ่ายพุทธจักรนะครับ ก็ลองทักกันเข้ามาหากพี่ๆชอบหรือสนใจนะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ เบอร์เดียว ID ไลน์เดียว บัญชีเดียวนะครับ ระวังด้วยนะครับ เฟซปลอมนะครับ <laughs> ปลอมผมกระทั่งแอปหาคู่นะครับ โอ้สุดยอดจริงๆ ครับโอ้ยนะครับ คนเรานี่เนาะนะ เอาละครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบทักกันเข้ามา สวัสดีครับ